ชีวิตไร้ทุกข์สุขแท้แท้ ชาวบ้านตั้งแต่เหนือใต้ ไม่มีใครใคร ที่จะไม่รู้ เรียกเราคุณหนู ป่านั้น เขาก็ไม่หุง มุงก็ ไม่เห็นเที่ยวกัน ไม่เว้น ทุกวัน
ดีนะคะคุณหนู แถวย่านบ้านนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณนายปาหนัน
ก็นั่นน่ะสิพี่จ๋า นี่อยู่บ้านเหงาเหงามาร้องเพลงเล่นกันไหมล่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเป็นแดนเซอร์ให้นะคะ
สิ เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันนี่นาตกว่าฝันฝันว่าพบ
ทำอะไรพรทวี
ผู้ชายยอดดี
เสียงเพราะมากเลยค่ะ
พาไปเที่ยวดูหนัง เอาพาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวนส่งให้พี่เสียง
ลูกสาวค่ะคุณหญิงพรที่นางน้อยของ
ไม่มีสเต็ปเสียบหูไปตั้งหลายหนเสียบหล่นนะเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่
เป็นไงคะ
เสียดายจัง
เสียดายจัง
ไหนบอกแม่ไม่อยู่บ้านไง
โอ้โห คุณนาย อะไร เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
รู้แล้วคุณนายมันอะ
เต้นทำไม
ล่อนติดไข่
ติดใคร
ถึงว่า
ทำไม
ผัวแกตายนะแกล่อนอย่างนี้นี่เอง
ผัวกูยังไม่ตาย ผัวกูเมา เออผัวกูยังไม่ตาย อีหนูอุ้ยตายตายบัดบัดลูกแม่
คุณแม่ค่ะ
ใครจะสวยเกินลูกแม่ไม่มีอีกแล้ว
ก็สวยติดคุณแม่ไงล่ะคะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ
อะไรลูก
ปาหนันจะบอกให้คุณแม่นะรู้นะคะว่าปาหนันเนี่ยจะไม่ทำให้คุณแม่นี่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ ด้วยเรื่องอะไรลูก
การมีคู่ครองไงล่ะคะคุณแม่ หรือว่าพูดง่ายๆถ้าปาหนันจะมีผัวทั้งทีนะคะผู้ชายคนนั้นก็จะต้องมี
ดาวพระบาท
อย่างเช่นสวยดีไหมคะคุณแม่คะ
สารวัตรใหญ่โอ๊ยใหญ่แค่บนโรงพักไม่เอาหรอกแม่ไม่ชอบ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
เล็กไป
สจดีไหมคะ
สจไปสภาทุกวันมันน่าเบื่อไม่เอาอ่ะแม่ไม่ชอบ
สสแล้วคะคุณแม่คะ
สจยิ่งแล้วไปใหญ่เลยทะเลาะกันไม่มีเว้นแต่ละวัน
คุณแม่
อีหนูไงอ่ะ
แล้วอย่างอย่างหนูเนี่ยต้องยศไหนล่ะคะ
หนูลูกแม่สวยอันดับหนึ่ง perfect ขนาดนี้ลูกของแม่ต้องรอปอพอเฮ้ย
คุณแม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใหญ่ตรงไหนอะคะ รปภเนี่ยที่เขาบอกเราใช่ไหมล่ะ
อ่าวัดเนี่ยที่กี่ร้อยไร่
หูย
ไอ้ร้อยร้อยไร่
เยอะมาก
นี่ รปภอยู่หน้าประตูรปทผมแม่ขับรถมามันบอกว่า
แม่ใจเย็น
ขวาขวาขวาเอ้าแม่ก็ไปขวาขวาขวาต้องเชื่อมันเพราะมันบอกซ้ายแม่ก็ต้องซ้ายซ้ายซ้ายเชื่อมันทำไมทุกคนต้องเชื่อ ฮะมันใหญ่มากเห็นไหมล่ะเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึงไปรับเบียร์ของฉลาแป๊บนึง
เออ วิ
เออ
จริงว่ะพี่
นี่งั้นให้คุณนายอ่ะเขาได้ผัวเป็นรปภเลย คุณปาหนันจะไปเอานะ
ไม่เอาหรอกนะหรือว่าเราจะเสี่ยงดีละพี่
ไม่เอาอย่างเราต้องได้ไฮโซ
ก็ได้แต่ว่าวันนี้
ไฮโซกิจอย่างเงี้ย
หนันน่ะมีเรื่องจะฟ้องคุณแม่ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
เออฟ้องเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณเสียปองมากนะคะ
คุณแม่คะ
อะไรลูก
หนูมีเรื่องจะฟ้องค่ะคุณแม่
เรื่องอะไร
พี่วาสนาลูกรักของคุณแม่ค่ะ
ทำไมมันทำอะไร
วันก่อนนะแอบไปพอดรักกับไอพี่บุญนำอยู่ที่ท้ายสวนหลังบ้านนะของคุณแม่
ว้ายตายแล้วไฟต่ำไปคบหาสมาคมกับไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา
นั่นน่ะสิคะ ใช่
เดี๋ยวแม่ไปจัดการเองอีหนูจะไปไหนกัน
ไปเที่ยวค่ะตลาดนัดคลองถมเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้
ดีนะชอบ
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ชอบเดินหลาดนัด
เดี๋ยวเจอกันนะคะคุณแม่
โชคดีนะลูกนะรีบกลับนะลูก
และช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ขอจูงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้เกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกปริญญาศิลปะมหาบัณฑิตเดชศักดิ์จากสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะ งานผูกพัดตัดหวาย ปิดทองฝังลูกนิมิตเดินทางมาถึงคืนที่หกของงานแล้ว คืนนี้คืนที่หกเป็นหน้าที่ของ พระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีมาสร้างความบันเทิงให้ท่านได้รับชมกัน เหลืออีกสี่คืนฮะสี่คืนที่ทางวัดยังจัดงานทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะท่านมาทำบุญได้ทั้งกลางวันและกลางคืนสำหรับวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้วอนก็ตยนมาอยู่ไงก็ไอ้เทพ
อ่า
เพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกัน
นะ
และเราก็เป็นทหารด้วยก็เลย
เป็นทหารนะเป็นเพื่อนเขาด้วย
กลับจากในเมืองก็มาหาเพื่อน
ใช่
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์กับพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกนกรพรเทพพรทวี
เสียงดีลำสวย
ถูกต้อง
แต่งตัวงาม
งาม
เหมือนประหมอสีว่ะ
แกนี่เนาะ
วันนี้จากพ่อมาเยี่ยมเพื่อน
ใช่
สิบนิ้วนี่น้อย น้อมคำนับ ก่อนอื่นขอกราบ ท่านก่อน เสียงไม่หวาน เมื่อยามมาวอน ทนฟังกันไปก่อน ครับท่าน งานคืนที่หก ฝังลูกนิมิต กราบท่านผู้ มีจิตศรัทธา พี่น้องหญิงชาย ทั่วหน้า มาร่วมศรัทธา ในสถาน พรเทพก้มกราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เจ้าอาวาสเป็นองค์ประธาน ในงานที่จัด พร้อมคณะโยมญาติกรรมการ พี่น้องชาวบ้าน ทุกท่านรวมใจ รวมจัดงานใหญ่ อย่างเหมาะสมณที่วัดสว่างอารมณ์ ช่างน่าชื่นชมเชิดชัน กราบหลวงพ่อพระอธิการอดิศร ยะโสธโร ผู้เป็นลมโพ นำพา หลวงพ่อเจ้าอาวาส นักพัฒนา สร้างงานพระศาสนา ให้ยืนนาน ให้วัดสว่างอารมณ์ ลุ่งเรืองเจริญ หลวงพ่อ ผู้ดำเนิน พัฒนา พระคุณท่านมีที่ตั้ง อยู่ในความเมตตา ญาติโยมศรัทธา พระคุณท่านนะ พรเทพวิงวร ขอพรจากคุณพระ ที่มาปกป้อง คุ้มภัย พ่อแม่พี่น้อง น้า นาย ให้มีแต่ความสิวิไล สำราญ ให้พ้นทุกข์พ้นโศก หมดโลกหมดภัย มีแต่โชคชัย บ่งชี้ ให้เจอกันแต่ สิ่งดี มีแต่ราศี สุขสันต์ มาปิดทองฝังโลก นิมิต กราบท่านผู้มีจิตนะศรัทธา บุญโลกอุโบสถนะ มากมายนักหนาเชิญร่วมศรัทธา บุญทานไปเชิญไปซื้อ ที่ดิน แล้วไปซื้อกระเบื้อง มุงหลังคา ปิดทองพระประจำวัน กันให้เจิดจ้า เป็นบุญล้ำค่า สูงขั้น ตักบาตรพระร้อยแปดแล้วผ่านไป ก็เลยไปถวาย สังฆทาน บุญที่ทุกท่าน รวมกันทำบุญน้อมนำกันไปทางนั้นนะ ขอให้เจริญด้วยอายุ วันนะ สุขภารัง สุขล้น กราบขอบพระคุณ ท่านทุกคน ให้เจริญในบุญกุศล มหาศาล ญาติโยมทุกทุกคน จงสุขี ด้วยพรพระทั้งสี่ประการ
สาธุ
กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อพระอธิการอดิศร ยโสธโรพระเดชคุณเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ขอบคุณคณะกรรมการพี่น้องชาวบ้านวัดสว่างอารมณ์ร่วมใจจัดงานฝังลูกนิมิต นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับหลายคืน
ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็ชมหลายสาย
การทำบุญไม่สิ้นสุด
ครับ
นะทำไว้ตลอดไปครับ
มากมายเหลือเกินเลยนะครับนะครับผูกผ้าช่อฟ้าหรือว่าอะไรรอบโบสถ์นั้นมากมายที่เราจะได้โมทนาสาธุกันนะครับ
ทุกอย่างนะฮะ ที่ทางวัดเขาจัดไว้
ตามกำลัง
ครับ
สุโขบุญจสะอุจโยการสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนครับชีวิตของเรานั้นหากแม้นว่าเราไม่เติมบุญใหม่บุญเก่าหมดไปเราก็ไม่มีบุญใหม่ที่จะมาช่วยอุ้มชูชีวิตของเราให้มีสุขได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกราบขอบคุณญาติโยมพี่น้องที่รักในที่ไปปิดทองมาแล้วมาเสียค่าเก้าอี้ก็นับว่าโมทนาสาธุนะครับบำรุงในพระพุทธศาสนาของเราในวาระนี้จึงขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย และหลวงพ่อในอารามบทอารามวิหารบารมีหลวงพ่อประธานองค์ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดจงดลบันดาลให้ญาติโยมพ่อพี่น้องที่เราทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาจงมีแต่ความรักความสามัคคีสุขกายสุขใจรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนะสารสมบัติจงทุกประการเถิดครับสาธุสาธุสาธุครับ
ใครตบมือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยพ่อ
ทำไม
ตบกันแซดเลยอะ
ทำท่าจะร้อนเงินเหมือนกูนี่เนี่ย
โธ่รางวัลที่หนึ่งใครก็อยากถูกพี่
ใช่
เออ
หนูยังอยากถูกเลยถ้าหากหนูถูกรางวัลที่หนึ่งหนูก็คงไม่ต้องมาเป็นเด็กวัดเด็กวา
เออ
ใช่ฉันก็อยาก
อยู่กับหลวงพ่อจนป่านนี้แล้ว
ไอ้หนูฟังนี่ไอ้หนู
ทำไมพี่
โอ้โหหนูตัวถ้ามึงหารูลงยากจังใหญ่ เออ
ปะโถ
ไอ้พูดถึงว่านะ
ไม่
ไอ้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสักหกใบนะ
หกใบ
กูจะแจกแม่แม่พี่พี่คนละหมื่นเลยเอา
เฮ้ย
เอาจริง
อะไรของแกเนี่ยพ่อหมื่นหนึ่งมันเยอะไป
ๆเอากูถูกหลายใบห้าใบ
แล้วเขามากันเยอะเนี่ยไม่ได้หรอกไม่เอา
โอ้เอาสองหมื่นไปเลย
อะไรบอกว่าไม่ให้ไงพ่อไม่เอา
โอ้ โมทนาสาธุสาธุ
เออ
ตั้งสองหมื่นไม่เอาพ่อ
สองหมื่นเลย
นี่ใจกูหัวใจนี่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่เอา
เอานี่สามหมื่นไปเลย
สามหมื่นโอ้โหเยี่ยม
เฮ้ย
สาม
เลย
มันเยอะไปพ่อ
เยี่ยมเลยพี่โมทนาสาธุ
ไม่เอามันเยอะไป
น้ำใจอย่างนี้เลยสามหมื่น
สามสี่หมื่นไปเลย
โอ้
โอ้โห
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยแกให้เขาไม่ได้ยังไงคนละสี่หมื่นไม่เอาพ่อมันเยอะไป
เฮ้ย ดีจัง
แม่
ฮะ
คงไม่ได้แล้วไอ้เฮียนี่เขาไม่ให้
ก็เขา
กูพูดไปอย่างนั้นเนี่ยแหมไปปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยไอ้ไอ้วอนกูนึกถึงตอนที่เราเล่นลิเกเลย
ทำไมอ่ะทำไม ทำไมอ่ะ
อ้าวข้างๆนะ ส้มค่าส้มค่าสามโลสิบ
สามโลสิบ
ส้มหวานหวานสามโลสิบกรรมการก็ปิดทองลูกนิมิตปิดทองลูกนิมิตพอ
อ่า ทองลูกนิมิตปิดทองลูกนิมิต
พอได้ยินเสียงสามโลสิบบอกลูกนิมิตของเราสิบโลสาม
อันนี้ไม่ใช่มุกนะนี่เรื่องจริงนะ ก็ไปทำบุญกันมา
ขออภัยนะฮะขออนุญาตนะฮะ ยอดพระป่าด้านหน้าเวทีได้ยอดแล้วขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกร้านนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมนั่งชมการแสดงเสียค่าเก้าอี้และร่วมอนุโมทนาบุญ
ครับ
สมทบมาอีกนะครับยอดพระป่าด้านหน้าเวทีพรเทพพรทวีคืนนี้ครับ ถวายไว้วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะฮะได้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทขออนุโมทนา
โมทนาสา
หนึ่งหมื่นหกพัน
บุญครับ
ธุ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสี่เก้าเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด เออ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
กูก็ไม่รู้แปดไม่มาแน่อั้น หาย
นะครับขอบคุณพี่น้องทุก
เอาซะหน้าซีดไปแม่ผม
ที่นั่งอยู่ด้านหลังและขอบคุณร้านค้าร้านขายด้วยนะครับโมทนาสาธุร่วมกัน
จ้ะ
พี่
เออ
เออ
ถ้าพี่ไม่มาฉันก็รอพี่คนเดียวเลย
แล้ววาสนาแล้ววาสนา
ก็จะไปหาวาสนาก็รอพี่อยู่นี่แหละ
ก็มาแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะไปหาวาสนา
แต่วันนี้
ระวังยายหนอดนะยายหนอดเขาเกลียดแกนะ
ไม่เจอไม่เจอเลยเพราะวันนี้นัดที่ใหม่แล้ว
อ้าว ที่ไหนล่ะ
นัดกับวาสนาที่ใหม่
อ้าว ใช่ไม่ไปป่าสแกแล้ววันนี้นัดไปป่ากล้วย
ไม่ นัดวาสนาไปป่ากล้วย
เออ
มึงรีบไปเลย
ทำไมล่ะ
ไปไหนเล่า
แล้วถ้าไปช้าเดี๋ยวหน่อกล้วยหมด
ขอบขอบคุณพี่บูลพี่อิงนะครับขอบคุณแม่ชูนะครับ
วาสนาก็เพื่อน
ครับ
นะครับแฟนคลับที่รักกันหนาแน่น
ใช่
นะครับไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ
แต่ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ไปดู
ครับตั้งแต่โควิดมามันก็
มีภาระทางบ้าน นะ
อะไรอะไรมันก็แย่ไปหมดเลยนะต้องคอยดูแลบ้านมั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันบ้างเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ขอบคุณที่ทุกท่านยัง
เออ ครับ ถ้าเลี้ยงหลานก็เนี่ย
ไม่ทอดทิ้งกัน
ถ้าอยากจะไปดูลิเกก็เอาหลานผูกกระเสาไว้แล้วก็ไป
แล้วแกทำไมไม่อยู่เลี้ยง
เออไอพี่จ้า เออไอ พากันไป
ไปไปหาวาสนา
เออเออ เออ ไปหาสาว
ไปไปไปรีบไปเดี๋ยววาสนาจะคอย
ใช่ไปหาคนรักดีกว่า
เออไอ นัดไว้ ที่ป่ากล้วย
แล้วลง
ขอโทษ
มึงมึงจะลงไงวันนัดป่ากล้วย
พวกแกล่ะขอโทษ ทำให้ขำอยู่ด้วยเลย
เออ
ร้องไว้นะปากกล้วยจะลงว่าอะไรพ่อแล้วก่อนรวยด้วย
เออ ป่านนี้แม่คนสวย
อ๋อ ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับผมในการรำชุดนี้รำในชุดนุ่งผ้าตั้งท่าเชิด เป็นศิลปะเก่าโบราณโบราณที่พรเทพพรวียังคงอนุรักษ์ครับ เขาบอกลิเกที่จะดีได้ที่จะดังได้ต้องมีทั้งการร้องและการรำควบคู่กันไป
ใช่
หนึ่งในนั้นพระเอกนครพรเทพพรทวียังคงสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับผม
วันนี้ดูลิเกวัยรุ่นพรุ่งนี้ดูลิเกแก่ๆ
อย่าพูดผิดพูดใหม่ได้นะพ่อ พูดสะพรเทพหมดกำลังใจหมดกำลังใจลำเลย ขอบคุณนะครับผม